สวัสดีครับ เรนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่โลกเวทมนต์แห่งกรีนเดล จากความเดิมตอนที่แล้ว ในที่สุดซาบรีนาก็ได้แก้ไขเรื่องทุกอย่างให้มันเป็นอย่างที่ควร แต่การแก้ไขเรื่องราวในคราวนี้ มันก็แลกมาด้วยการเลิกรากับฮาวีแถมเพื่อนๆของเธอก็เริ่มระแคะระคายเรื่องชีวิตอีกด้านของเธอแล้วด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ สามารถไปรับชมได้เลยครับหลายวันหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซาบรีนาที่เอาแต่เก็บตัว จนเหล่าคุณป้าของเธอก็ออกอาการเป็นห่วง เธอได้สารภาพว่าตัวเองยังไม่กล้าไปโรงเรียน เธอกลัวการเผชิญหน้ากับฮาวี คุณป้าเซลดาก็ได้บอกกับหลานให้เธอทำตัวเหมือนปกติ ไปโรงเรียน คุยกับเพื่อนๆ กลับบ้าน ทานมื้อค่ำด้วยกัน และก่อนเข้านอน ก็จะมีคุณป้าอยู่กับเธอ จนกว่าเธอจะหลับและเมื่อวันถัดไปมาถึง มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมในทุกๆวัน เมื่อเธอมาถึงโรงเรียน เพื่อนทั้งสองของเธอก็ได้ถามไปตรงๆ ว่าเธอเป็นแม่มดใช่ไหม ตอนแรก ซาบีน่าก็พยายามเฉยไฉแกล้งเปลี่ยนเรื่อง แต่เพื่อนทั้งสองก็มีสีหน้าที่จริงจัง จนสุดท้ายซาบีน่าก็ได้ยอมรับ และบอกเรื่องทั้งหมดที่เธอได้ทำกับฮาวีนี่คงจะเป็นแผนเดียวที่ครูวอตเวลไม่สามารถทำได้สำเร็จ เธอที่ตั้งใจให้เพื่อนๆมนุษย์ของซาบรีนาได้ตัดขาดหลังจากรู้ความจริง แต่กลายเป็นว่าทั้งสองคนต่างเข้าใจและช่วยกันปลอบซาบรีนาอีกด้วย ส่วนซูซี่ เธอก็กลับมาแต่งกายแบบที่เธอชอบแล้ว หลังจากที่ได้เรียนรู้ความกล้าหาญจากวิญญาณโดโรเทีย และเมื่อแผนที่วางไว้ไม่ได้ดั่งใจครูวอตเวลเลยได้ใช้ไม้เด็ด เธอได้สังเวยชีวิตนักเรียนคนหนึ่ง เพื่อปลุกวิญญาณที่โกรธแค้นของทั้ง 13 แม่มด เธอจะให้เหล่าแม่มดที่เธอปลุกขึ้น ได้ไปแก้แค้นและปั่นป่วนชาวเมือง ในชั่วโมงแม่มดที่กำลังจะมาถึง เหล่าผู้มีสัมผัสพิเศษในเมืองกรีนเดล ต่างก็สัมผัสถึงการมาถึงของ 13 แม่มด คุณย่าโรซาลิน ท่านได้พูดขึ้นมาว่าอีกไม่นานก็จะถึงชั่วโมงแม่มด ส่วนหน้าบ้านซูซี่ เหล่าศพที่ถูกฝังที่นี่ ต่างก็ลุกขึ้นมาจากหลุม โดโรเทียเล่าให้ซูซี่ฟังว่า ท่านเคยช่วยชีวิตพวกเธอให้ได้ใช้ชีวิตอิสระ แต่สุดท้ายพวกเธอก็ถูกล่าแม่มด และเพราะพวกเธอเป็นแม่มด คนในเมืองเลยไม่ยอมให้ศพของพวกเธอถูกฝังตามปกติ โดโรเทียเลยนำศพทั้งหมดมาฝังที่หลังบ้านของเธอ แอมโบรสที่ออกไปทำอะไรอะไรในป่ากับลุค ทั้งคู่ก็ได้เผอิญพบกับ13แม่มด ที่กำลังทำพิธีบางอย่าง แม่มดคนหนึ่ง ได้บีบคอแอมโบรสและบอกให้เขานำคำเตือนนี้ไปแจ้งแก่หัวหน้าคณะแห่งราตรี ในช่วงเวลาเดียวกัน ในที่สุด ซาบรีนาก็ตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับฮาวี ฮาวีเล่าให้เธอฟัง ตัวเขาบอกกับพ่อถึงสาเหตุการตายของทอมมี่ ว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ก็สมเหตุสมผลแล้วกับสถานะตอนนี้ แม้ว่าเขาไม่ได้เกลียดเธอ แต่เขาก็ไม่สามารถมองเธอโดยไม่คิดถึงพี่ชายของเขาได้ และก่อนที่ซาบรีน่าจะพูดแก้ตัวใดๆ คุณป้าฮิลดาก็ได้ปรากฏตัว พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ มีประชุมฉุกเฉินที่คณะ หลวงพ่อแบล็กวูดเชื่อว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นสัญญาณการลงโทษจากดาร์กลอร์ดที่แม่มดส่วนใหญ่ละเลยและเพิกเฉยต่อหลักการของแม่มด และก่อนที่หลวงพ่อจะพล่ามไปมากกว่านี้แอมโบรสและลุคก็ได้มาถึงพอดี พร้อมทั้งบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมด ไม่ใช่การเกรี้ยวโกรธจากดาร์กลอร์ดแต่เป็นการล้างแค้นของ13แม่มดที่พวกเขาเจอในป่าเมื่อคืน พวกเธอได้ลุกขึ้นมา แล้วเรียกผู้ล้างแค้นสีแดง โดยคืนนี้ในชั่วโมงแม่มด ทั้ง13จะช่วยกันเปิดประตูเมืองให้เทวดาสีแดงเข้ามาแก้แค้นทั้งมนุษย์และแม่มดจนถึงแก่ความตาย ผู้นำคณะอย่างหลวงพ่อแบล็กวูดที่ได้ฟังเรื่องนั้น เขาได้สั่งให้คนในคณะทั้งหมด มารวมตัวที่สถาบัน และพวกเขาจะช่วยกันร่ายมนต์ป้องกันที่นั่น คุณป้าฮิลดาที่ถูกขับไล่ออกจากคณะ เธอก็เกิดสงสัยว่าคนแบบเธอและมนุษย์ในเมืองจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเรื่องนั้นหลวงพ่อก็ไม่ได้สนใจตั้งแต่แรก เมื่อกลับมาถึงบ้าน คุณป้าเซลดา ไม่ยอมเล่าถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไม13แม่มดถึงโกรธแค้นเมืองกรีนเดลและแม่มดจากโบสถ์แห่งราตรีขนาดนี้ หลังจากการไต่สวนคดีในซาเลม มันก็ได้ส่งผลความกลัวถึงแม่มดทั้งหมดในประเทศนี้ และรวมไปถึงเมืองกรีนเดลนี้เช่นกัน เหล่ามนุษย์ต่างชี้ตัวและจับกุมแม่มด ตอนที่พวกเธอถูกขัง แม่มดคนอื่นๆได้มาประชุมและตัดสินใจ ว่าจะสังเวยชีวิตของทั้ง13เพื่อตอบสนองความบ้าเลือดของมนุษย์ ในขณะที่ทั้ง13ถูกทรมานและถูกแขวนคอ ทั้งโบสถ์แห่งราตรีได้ตัดสินใจ ว่าจะใช้ชีวิตพวกเธอเป็นแพะรับบาป ซึ่งที่จริงแล้ว ทางคณะสามารถช่วยพวกเธอได้ แต่พวกเขาก็เลือกจะไม่ทำ ดูเหมือนว่าคุณป้าเซลดา เธอมีแผนที่จะช่วยชาวเมืองในคืนนี้แล้ว เธอจะทำแบบเดียวกับที่หลวงพ่อทำโดยพวกเขาจะช่วยกันร่ายมนต์เรียกทอร์นาโดเพื่อให้ชาวเมืองทุกคนไปรวมตัวที่หลุมหลบภัยของโรงเรียน ซาบรีนาและซูซี่ที่ไม่เห็นฮาวิและโรซาลินที่หลุมหลบภัยสักที พวกเธอจึงได้แยกออกไปตามหาทั้งคู่ที่บ้าน และซาบรีนาก็พบว่าแฟนเก่าของตัวเอง ก็อยู่ที่นั่นจริงด้วย ฮาวิบอกว่าตอนนี้เขาไม่สามารถไว้ใจแม่มดได้ เขาได้ยืนยันว่าตัวเองจะอยู่ที่นี่และเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาด เมื่อเป็นแบบนั้น ซาบรีนาเลยได้ไปขอร้องนิโคลัสมาอยู่ปกป้องฮาวีที่บ้าน ส่วนทางซูซี่ โรซาลินบอกว่าเธอไม่สามารถทิ้งคุณย่าได้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นซูซี่เลยตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ด้วยกัน เพราะเธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่โดโรเทียอยากให้เธอทำ หลังจากนั้น แม่มดคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวตรงหน้าของพวกเธอ ซูซี่เธอได้รวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปหาแม่มดตนนั้น เธอได้ประกาศว่าตัวเองมาจากคนตระกูลพัทเนม ตระกูลที่ช่วยเหลือพวกแม่มดมาตลอด จนสุดท้าย แม่มดตนนั้นก็ได้ถอยออกไป เมื่อทุกคนในเมืองมารวมตัวกันหมดแล้ว สี่พี่น้องสเปลแมน ได้ช่วยกันร่ายมนต์สร้าง barrier ป้องกัน พวกเขาได้ร่ายกันอยู่สักพัก ก่อนที่คุณป้าเซลดาจะถูกหลวงพ่อแบล็กวูดอัญเชิญไปยังสถาบัน เนื่องจากตอนนี้ภรรยาของเขากำลังจะคลอด และถัดไปไม่นานแอมโบรสก็ถูกลุกอัญเชิญไปเช่นกัน ด้วยเหตุผลว่าเขากลัวแอมโบรสจะอยู่ในอันตราย เมื่อเหลือกันอยู่สองคน พลังที่จะต่อต้านแม่มดข้างนอก มันก็ไม่พอต่อไปอีกแล้ว ครูวอตเวลที่รอช่วงเวลานี้ เธอได้ฉายกายทิพย์มาบอกกับซาบรีนาถึงวิธีเพิ่มพลังให้สามารถต่อสู้กับแม่มดข้างนอก เธอได้ล่อลวงซาบรีนาให้ไปเขียนชื่อลงในหนังสือเดรัจฉานเพื่อแลกกับพลังที่จะสามารถปกป้องคนได้ทั้งเมือง และสุดท้ายครูวัตเวลก็ได้ทำภารกิจของเธอได้สำเร็จ หลังจากเซ็นชื่อแล้ว ครูวัตเวลได้บอกให้เด็กสาวไปตามที่อยู่ที่เธอเห็นตอนที่ทานแอปเปิลมาลามาลัส ซึ่งที่นั่นก็คือ ต้นไม้ที่13แม่มดโดนแขวนคอ ในเวลาเดียวกันเทวดาสีแดงที่เหล่าแม่มดได้อัญเชิญ มันก็ได้มาถึงเมืองกรีนเดลแล้ว มันได้ขี่ม้าไปทั่วเมือง จนมาถึงโรงเรียน ถึงแม้จะเหลือเพียงคุณป้าฮิลดาคนเดียว แต่เธอก็พยายามอย่างมาก ในการปกป้องไม่ให้เทวดาสีแดงเข้ามาในโรงเรียนได้ เมื่อถึงสถานที่ที่เห็นในภาพนิมิต ครูวัตเวลได้สอนให้ซาบรีนาได้ใช้พลังและบังคับให้13แม่มดมารวมตัวกันที่นี่ เด็กสาวได้ประกาศต่อหน้าเหล่าแม่มด ว่าตัวเองจะอัญเชิญไฟสีน้ำเงินจากนรกมาเผาพวกนางให้จุน แต่พวกแม่มดก็ไม่เชื่อว่าเด็กสาวจะทำได้จริง เพราะคนที่สามารถอัญเชิญไฟจากนรกได้ มีแค่ปีศาจและแม่มดอีก3คนเท่านั้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอสามารถทำได้จริง ซาบรีนาได้เริ่มร่ายมนต์และใช้ความโกรธของเธอทั้งหมดในการเรียกไฟสีน้ำเงินจากนรก และตอนที่เด็กสาวเริ่มอัญเชิญ สีผมของเธอก็ได้เปลี่ยนตามไปด้วย เมื่อแม่มดทั้งหมดถูกเผาเป็นจุน เทวดาสีแดงที่อยู่ในเมืองมันก็ได้หายตามไปด้วย แม้ซาบรีนาจะสามารถช่วยชาวเมืองได้ แต่มันก็น่าเสียดายที่คืนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ดี นั่นก็คือคุณย่าของโรซาลินและภรรยาของหลวงพ่อแบล็กวูด คุณย่าของโรซาลิน ท่านรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องเสียชีวิตเมื่อเทวดาสีแดงมาถึง แต่ภรรยาของหลวงพ่อแบล็กวูด เธอได้เสียชีวิตในระหว่างที่กำลังทำคลอด คุณป้าเซลดา ได้แจ้งกับหลวงพ่อแบล็กวูดว่าเด็กแฝดที่รอดมีแค่คนเดียว ส่วนเด็กอีกคนก็โดนเด็กที่แข็งแกร่งกว่ากินไปตั้งแต่อยู่ในท้อง แต่จริงๆแล้วคุณป้าเซลดาเธอได้โกหกกับหลวงพ่อ เพราะลูกแฝดของหลวงพ่อแบล็กวูดเธอรอดทั้งสองคน ภรรยาของหลวงพ่อได้ขอให้คุณป้าเซลดาช่วยเลี้ยงทารกอีกคน เพราะเด็กคนนั้นเป็นเด็กผู้หญิงแถมยังเป็นพี่คนโตอีกด้วย ซึ่งถ้าหากหลวงพ่อรู้เรื่องนี้ เด็กคนนั้นอาจจะไม่ปลอดภัย ก่อนที่คืนนี้จะจบลง ซาบรีน่ายังมีที่หนึ่งจะต้องแวะ เด็กสาวได้ปรากฏตัวที่หน้าต่างบ้านของฮาวี พร้อมกับสีผมใหม่ของเธอ เธอได้กล่าวคำขอโทษจากใจ สำหรับความเจ็บปวดที่เธอได้ก่อขึ้น ส่วนทางด้านฮาวีที่ได้รู้เรื่องที่ซาบรีน่าทำเพื่อเขามาจากนิโคลัส เขาก็ได้ขอให้เธอมาเริ่มต้นใหม่โดยไม่มีความลับต่อกัน แต่ซาบรีน่าค่อนข้างแน่ใจ เธอจะต้องอยู่ห่างจากมนุษย์สักพักหนึ่ง เหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ เธอสัมผัสถึงบางสิ่งที่มืดมนในตัวเธอ และเธอก็ไม่อยากทำร้ายพวกเขาอีก ทางด้านครูใหญ่ ที่ก็ร้อก็ติดครูวอตเวลมาตลอด และตัวตนที่แท้จริงของครูวอตเวลก็คือ ลิลิธมารดาของปีศาจ ตอนนี้ ครูวอตเวลอาจบรรลุเป้าหมายในการส่งมอบซาบรีนาให้กับดาร์กลอร์ดแล้ว แต่การเดินทางของเธอก็ยังไม่สิ้นสุด เธอได้บอกกับครูใหญ่ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การทำให้ซาบรีนาเข้ามาแทนที่เธอ ในฐานะทหารที่ซื่อสัตย์ของดาร์กลอร์ด เพื่อที่เธอจะกลายเป็นราชินีแห่งนรกที่ได้ยืนเคียงข้างกับดาร์กลอร์ด หลังจากอธิบายถึงจุดประสงค์ของเธอ ครูวัตเวลก็ได้เขมือบครูใหญ่ภายในคำเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ และสุดท้ายถ้าเรนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ